สวัสดีค่ะ ไหม ปวริศา แสงกำพีค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่การอบรมมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ตอนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ อยู่ภายใต้สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ และภายในจะมีอะไรบ้างเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ และที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ก็จะมีเรือจัดแสดงอยู่ทั้งหมด แปด ลำด้วยกันค่ะ เริ่มจากเรือเอกชัยเหินห่าว เรือกระบี่ป่าเมืองมาร เรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า เรือสุพรรณหงส์ เรือครุฑเหินเห็ดค่ะ เรืออเนกชาติภุชงค์ เรืออนันตนาคราช และเรืออสุรวายุภักษ์ค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นเรือพระที่นั่งทั้งหมดสี่ลำและเรือเหล่าแสนยากรอีกสี่ลำด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะ ซึ่งคำว่าอเนกชาติภุชงค์มาจากภาษาสันสกฤต อเนกะ ชาตะ ภุชงคะ แปลว่างูหลากหลายชนิดค่ะ และถ้าเราสังเกตที่โขนเรือ ตัวโขนเรือก็จะเป็นพญานาคที่มีเศียรเป็นเทวดาทั้งหมดเจ็ดเศียรด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ยังลงรักปิดทองและแกะสลักลายพญานาคค่ะ มีทั้งแบบเจ็ดเศียร ห้าเศียร และสามเศียรด้วยกันค่ะ และถ้าเราสังเกตนะคะว่าท้องเรือเนี่ย ท้องเรือจะเป็นสีชมพูนะคะ เรืออเนกชาติภุชงค์เนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่และเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ส่วนตรงกลางลำเรือจะเป็นพระแท่นบัลลังก์กัญญา ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ในกระบวนพยุหายาตราทางชลมารคค่ะ ส่วนสีทองที่เราเห็นขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับปักฉัตรค่ะ ไว้สำหรับปักทั้งฉัตรห้าชั้นและแบบเจ็ดชั้นด้วยกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ยังเป็นเรือลำที่มีขนาดยาวที่สุดในกระบวนพยุหายาตราทางชลมารคและเก่าแก่ที่สุดอีกด้วยค่ะ และนอกจากเรือพระที่นั่งแล้วนะคะ เรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำก็ยังมีสิ่งที่พิเศษก็คือสิ่งที่เรียกว่าท่าพายนกบินนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นท่าพายที่จะทำมุมทั้งหมด สี่สิบสี่ องศา เหมือนกับท่าที่นกกำลังบินอยู่ค่ะ และในท่าพายนกบินเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ในเรือพระที่นั่งเท่านั้นค่ะ ก็คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากท่าพายของเรือเหล่าแสนยากรอื่นๆนะคะ ที่จะใช้ท่าพายเป็นท่าพลราบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ทุกท่านสามารถมาเที่ยวได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นแค่ช่วงวันสงกรานต์ค่ะ และวันนี้ไหมมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดีต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ